สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมฉมวกทองไฟเตอร์ muaythai ครับ
วันนี้ชกคู่เอกช่อง2เนาะ
ครับผม
คู่ที่8ของรายการ
ครับ
ช่อง5
ครับ
ถ่ายทอด สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ครับผม
วันนี้น้ำหนักพี่บอยมาเท่าไหร่
มาเกินจุดสี่ครับ
เป็นไงบ้างน้ำหนักนี้
ได้อยู่ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
เอาลดเท่าไหร่เมื่อเช้า
ลดจุดสี่ครับ
สบายสบาย
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้พี่บอยเท่าไหร่
68 67ครึ่ง68
67 ครึ่ง 68ล่าสุดต่อยใครไว้อะ
ครับ ครับแก้วกังวานครับ
เป็นไงครับ
ชนะครับ
ชนะแก้ววานน้ำหนักเท่าไหร่
140
พี่บอยต่ำสุดนี่คือน้ำหนักนี้ไหม
ครับ139
39นี่คือต่ำสุดแล้ว
ครับ
ต่ำกว่านี้ปอนด์หนึ่งก็ไม่ไหวละซ้อมอยู่
พีเคครับ
ซ้อมมากี่วันไฟนี้
ซ้อมมาประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือน PK มีมวยซ้ายใครบ้างอะตอนนี้ที่เป็น
ก้าวหน้าตะวันฉายเยอะครับ muaythai พีเค
โอ้ย ผู้ซ้อมเพียบเลย
ครับ
แล้ววันนี้วางแผนว่าไงเจอกับน้องยอดมวย3 พ.ศ.คนนี้
ต้องแก้วีทีครับ
ต้องแก้บนเวทีเรามวยเข่าอยู่แล้ว
ครับ
ใช้ร่างใช้ความใหญ่บดเบียดเข้าไป
ครับผม ครับ
สมบูรณ์ไหมร่างกายไฟนี้
สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์
ทุกอย่าง perfect หมด
ครับผม
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
33ครับ
น้ำหนักไปปล่อยย้ำอีกครั้งหนึ่ง
67ครึ่ง68
ไม่เกิน 68เราจากจังหวัด
ครับ นครศรีธรรมราชครับ
พูดเลยกับแฟนมวยหน่อยครับ
คืนนี้เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณครับโอ้